สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่นะคะ ก็สิพามาเบิ่งเนาะ อันต้นผักอีตู่เนาะค่ะ ปลูกไว้เนาะ ปลูกไว้ถ้าเฮากิน นี่นะคะ นี่กำลังชูช่อคอสะพรั่งขึ้นมาแล้วนะคะ อันนี้ผักอีตู่เนาะ วิธีการปลูกผักอีตู่ ก็สิแนะนำว่าคันเฮาเอาแต่ยอดมันสิบ่ตายเนาะ สิได้ให้เบิ่งนะคะ นี่นะคะ เฮาเอาส่ำนี้ เอาส่ำนี้ เฮาเสียบแล้ว 10 ยอดก็รอด 10 ยอด เฮาเอามาแล้วเฮ็ดจั่งใด อันนี้ก็คือดินที่เฮาเตรียมไว้เนาะค่ะเนาะ เฮาได้ปลูกไปแล้ว อันนี้มันกำลังติดแล้ว อันนี้รู้สึกมันจะตายต้นหนึ่งนะคะ นี่นะ ทั่วตะกร้านะคะ ตะกร้าที่เราไม่ได้ใช้นี่แหละ นี่นะคะ ไม่รู้อะไรมันมาแอบกินนะคะ นี่นะ ตะกร้าที่เราไม่ได้ใช้นี่แหละ เราก็เอามาปลูกนะคะ เอามาใช้เป็นประโยชน์เนาะ สำหรับเอาไว้ถ่ากินในเฮือน อันนี้เป็นผักอีตู่ ผักอีตู่หรือผักแมงลักเนาะค่ะ ภาษาไทยเขาก็เอิ้นแมงลัก อันนี้คือยอดที่เฮาสิเสียบ สิเสียบให้เบิ่งค่ะ สิเสียบให้เบิ่งนะคะ บ้านๆนะคะ ปลูกตามภาษาบ้านๆ แล้วก็เสียบลงไปเลยนะคะ นี่แค่นี้เอง แล้วเฮาก็เอาน้ำมารด ส่ำนี้ก็ติดสวยแล้วนะคะ แล้วเนาะ เฮาก็เอาน้ำรดค่ะ นี่ นี่นะคะ นี่ โอเค เฮาก็ถ่าใยเนาะ ใยเฮาก็เก็บเด็ดกินนะคะ เฮาบ่ต้องไปซื้อไปหายากเนาะ อันนี้ก็สิเป็นนี่เลยนะคะ ชำไว้ค่ะ กำลังแตกชูช่อฉลอนเลยนะคะพี่น้อง เห็นบ่ งามขนาดเลยค่ะนี่ โอ้ย มีหญ้าขึ้นนำต้นข้าวนะคะ ต้นข้าวบ่ทันได้ปลูกอยู่นา ปลูกอยู่นี่ก็ติด <laughs> นี่เห็นบ่ งามค่ะ งามงาม นี่กำลังขึ้นค่ะ ปลูกไว้ถ้ากินเฮาอยู่ นี่ก็เป็นผักโขมใหญ่เนาะ นี่เนาะ ปลูกไว้ถ้ากินอยู่ในเฮือนเฮานี่นะ ยามเฮาอยากเอาไปลวกจิ้มแจ่วเนาะ เฮาก็บ่ต้องไปหาไส นี่ หาใกล้ๆบ้านเฮาเลย เดินมาหน้าบ้านก็พ้อนะคะ นี่เนาะ นี่ก็เป็นผัก นี่ก็เป็นต้นคุณนายตื่นสายเนาะค่ะ เอามาชำไว้เนาะค่ะ เบิ่งเล่นงามๆ หูงามๆตา ให้เฮามีความสุขนะคะ ภาชนะที่เฮาบ่ได้ใช้แล้ว เฮาก็นำมาใส่ชำไว้เป็นประโยชน์ เห็นบ่คะ กำลังสิออกดอกค่ะพี่น้องค่ะ เห็นบ่ เป็นตุ้มๆดอกแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกจักหน่อยค่ะออก อันนี้หันแต่ปลูกได้บ่โดน เขาก็เลยทันได้ออกดอกนะคะ นี่เห็นบ่คะ อันนี้กำลังออกตุ้มแล้ว คันออกดอกแล้วเฮาสิมาถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ อัปเดตการปลูกไว้สวยๆงามๆ งามหูงามตา มองไปก็สดชื่นเจริญหูเจริญตาค่ะพี่น้อง ต้นมะนาวนะคะพี่น้อง เบิ่งแหน่ ดกดกพี่น้อง ลูกกากสากอยู่ เฮาบ่หาต้องมีพื้นที่หลายเนาะค่ะ นี่หน้าบ้านเฮามีพื้นที่เล็กน้อยๆ นะคะ อุ้ย มีต้นอันนี้นำค่ะ นี่ต้นกินกับลาบกับก้อยเนาะค่ะ นี่เนาะ นี่ยอดอ่อนๆ เลยเห็นบ่ หน้าบ้านค่ะ เฮากลับมาเมื่อยๆ เนาะ เฮาก็มามองมาเบิ่งนะคะ กับธรรมชาติที่อยู่หน้าบ้านเฮาค่ะ นี่เห็นบ่ งามค่ะ อยู่นี่มีแต่ของกินค่ะพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ต้นผัก ผักอ่อมแซ่บค่ะพี่น้อง นี่ ยามเฮาสิลาบสิอ่อม โอ้ ลาบหั้นนะ ยามเฮาสิอ่อม เฮาก็เก็บไปใส่เนาะ นี่เนาะ ไปลวกจิ้มน้ำพริกก็ได้ค่ะ นี่ดอกเขาสวยงามมากเลยนะ ดอกอ่อมแซ่บ